สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอเช่นเคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้ไม่มียูโร 2020 นะ รอเตะกันทีคืนพรุ่งนี้และคืนวันพุธกับรอบรองชนะเลิศนะ วันนี้นำฟุตบอลจากลีกนอร์เวย์มาฝากจ้า OKJdum สนับสนุนโดย Line @บอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่@บอลรอง อ่ะเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยแล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยที่ OKJdum นั่นเองนะ วันนี้พาไปดู NorwayTippeligaen นะ เที่ยงคืนตรงลีกสูงสุดนอร์เวย์เขาอันดับ 4 คริสเตียนซุน เปิดบ้านพบอันดับ 16 บ๊วยเลยอย่างบรานเบอร์เกนนะ คริสเตียนซุนเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนบรานชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 จาก 5 นัดล่าสุดที่ลงสนามในทุกรายการนะ แต่ Head to Head คู่นี้ 5 เกมหลังสุดบรานดีกว่าเว้ย แม้จะอมบ๊วยอยู่ตอนนี้นะ บรานชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้คริสเตียนซุนไป 1 เกมนะจ๊ะ อ่ะ ดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะ คริสเตียนซุนประตูเป็นชอนแม็กเดอร์มอตนะ แนวรับมีเฟเดริกอูเวสตัดและอันเดรสฮอปมาร์กตรงกลางพวกเขาจะใช้อามิดูดิยอปแล้วก็ปาวอูเวสตัด ส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นฟลาเมอร์คาสตราตี้กับทอกิลเกิร์ตเซนเล่นร่วมกันนะ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างบรานเบอร์เกนกันบ้าง ประตูเป็นทางด้านของอิรักโยฮันเซนนั่นเองนะ แล้วก็แนวรับมีคริสโตเฟอร์ บาร์เมน รูเบน คริสเตนเซน แดนกลางใช้ดานิเอล เพเดอร์เซนกับมาเตียส รัสมุเซนขับเคลื่อนเกมอยู่ด้านหลัง ดาอูดาบัมบ้ากับโรเบิร์ต เทเลอร์นั่นเองนะ คู่นี้เนี่ยคริสเตียนซุนเล่นในบ้าน บังคับชนะบรานสกอร์อะไรก็ได้ แฟนๆโอเคทันที แต่ถ้าเสมอแฟนๆไม่โอเค พังกันทั้งแถบ ซึ่งจะดำดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าบรานเบอร์เกนชัดเจนนะสถิติย้อนหลัง อาจจะเป็นรองแต่ฟอร์มหลังดูดีกว่าวันนี้ เล่นในบ้านด้วยแค่ประตูเดียว มีโอกาสสูงที่จะทำให้แฟนๆโอเคโอเค ยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะ ลูกเดียวก็เพียงพอแล้ว คริสเตียนซุน โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum ฝากด้วยวิเคราะห์บอลล้วนๆเลย ใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กดไลค์กด Subscribe ตั้งกระสั่นกระดิ่งไว้ให้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะ เอาละวันนี้ขอให้พวกแกมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์โอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า